สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนลง boss rush ใน map Anime Adventure Adventure สวัสดีครับวันนี้มาสอนเล่น boss rush ใน map Anime Vanguards นะครับ โดยที่ไม่ใช้ซองจินวูเลย ตัวแรกก็คืออีกิต ตัวสองก็เป็น ชาอิน แล้วก็เป็นนักเต้น นักเต้นอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ นี่ฮารุกะรินนะครับ ได้จากพาร์ท แล้วก็สปีดวากอน แล้วก็ตัวใหม่ที่เป็นตัวปั๊มตังค์ชื่อว่า ทากะรูดะอะไรไม่รู้ แค่นี้ ใช้ทั้งหมดสี่ตัว อันนี้ก็เป็น cutscene นะครับของ อีเวนต์ boss rush เท่เกิน ปึ้ม มาแล้ว ก็คือโหมดนี้จะใช้พวก trade ไม่ได้นะ แล้วก็ต่อมาเราจะมาทำการเล่นข้างหลัง เพราะว่าถ้าเล่นข้างหน้าเนี่ยเราจะปั๊มเงินไม่ทัน ก็มาเล่นแถวๆตรงนี้ ก็วางตัวปั๊มเงินไปก่อน ครับครับครับน้อง
<laughs>
ก็วางสปีดวากอนไปสามตัว แล้วก็ตัวปั๊มตังค์ คือวางๆไปอะ อัพอัพไปเถอะ <laughs> นี่พาไปชมวีกิจใกล้ๆดีกว่า ครับ ปึ๊บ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  แล้วก็เราก็ทำการอัพตัวปั๊มเงินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อน ชิวๆครับเบบี้ก็วางอีกิจไว้ประมาณตรงนี้ให้ขอบวงอ่ะมันอยู่ตรงเส้นทางเดินพอดี มันจะได้แบบได้ระยะแบบคุ้มๆ แล้วก็วางไปหนึ่งตัวแล้วก็อัพตัวตังไป ชิวๆ แล้วก็อัพอีกิจให้มันเป็นขั้นที่มันตีเป็น circle อะครับ แบบว่าไอ้กลมๆอย่างเงี้ย มันจะได้แบบเล่นง่ายๆ แล้วก็ไปลงตัวตังต่อ ถ้าใครไม่ไหวก็เอาไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ฮารุกะรินมาลงก่อนได้นะ แต่ว่าผมไหวก็อัพตัวตังไปชิวๆ
สุดโหดเลยครับพี่ชาย
ครับน้อง ปึ๊บปึ๊บ max ละแล้วก็ พออัพตัวตังเสร็จตันเสร็จปุ๊บแล้วก็ลงอีกิจเพิ่มอีกสองตัวแล้วก็อัพให้มันเป็น โจมตีแบบวงกลมอะทั้งสองตัวเลยให้ให้แบบวงกลมให้หมดอะ อย่าให้มันเป็นแบบเส้นตรงเพราะว่ามันจะเล่นยาก เดินแล้วเหรอไวจัง ปึ๊บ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  ชิวๆครับ เรื่อยๆ แล้วก็พออัพมันเป็นกลมๆแบบขั้นเนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหมขั้นที่หกก็เดี๋ยวอัพตัวหนึ่งเป็นตัวที่มันตี Full เอ โอ อี เลย รอไปเรื่อยๆ แล้ว patch นี้แบบไออีกิจมันโดน nerf มาด้วยมันลด damage จากตอนแรกมันตีบอสแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มันเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ทำให้เล่นยากนิดนึง รวมกับ trade มันใช้ในโหมดนี้ไม่ได้อะ แต่พออัพเป็นขั้น Circle เอ โอ อี รอบๆตัวใช่ไหมแล้วก็อัพตัวอื่นต่อไม่ต้องไม่ต้องรีบอัพให้ตันนะเพราะว่า เห็นว่ามันใช้เงินต้องหมื่นสี่แต่ว่า damage ที่ได้มามันไม่ค่อยคุ้มกับเงินที่เสียไปเท่าไหร่ ไปอัพตัวอื่นก่อนดีกว่าแล้วค่อยค่อยมาลงตอนท้าย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย แล้วก็พออัพถึงขั้นนี้ปุ๊บที่มันตีรอบๆสามตัวแล้วก็วางไอตัวนักเต้นไว้มันจะทำให้ บวก damage มากขึ้น ที่เหลือก็ไปลงอีกิจให้ตันทั้งสามตัวเลย พยายามอัพให้แบบมัน balance กันนะครับ แบบว่าพยายามอัพให้แบบมันไปด้วยกันได้อะ ถ้าอัพตัวแบบตัวใดตัวหนึ่งแบบสุดไปเลย มันไม่ค่อยคุ้มกับเงินเท่าไหร่ ปึ๊บ จริงๆเมื่อกี้ถ้าอีกิจใครตีบอสไม่ตายก็วางชายอินได้นะ ผมอัพเงินไอ้ผมเก็บเงินไว้เฉยๆไว้อัพอีกิจอย่างเดียว พออัพตันหมดแล้วก็ลงชายอินได้นะครับ ลงให้มันอยู่ในวง อ่า ไอตัวเนี้ย ไอตัวบัฟอะ แล้วก็อัพให้มันเป็นตีแบบวงกว้างๆอะ ขั้นไหนดี ขั้น สักขั้นที่แปดที่เก้าเนี่ยแหละ จริงๆมันก็เวอร์ไปหน่อยนะ แต่ไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> เฮียอะไรมันสอนอะไรกูละ อัพถึงขั้นที่เก้าพอให้มันตีแบบเนี่ยระยะกว้างๆแบบนี้ แล้วก็ไปลงอันอื่น ไปลงอีกตัวตัวอื่น เออ ตัวเดียวกันอะ แต่ว่าลงเพิ่มแล้วก็อัพให้มันอยู่ขั้นเดียวกันให้หมด จริงๆอาจจะไม่ต้องไปชายอินก็ได้นะ แบบว่าเป็นตัวอื่นก็ได้ แต่ว่ามันต้องนั่นแหละ มี damage พอสมควร แต่รอบแรกที่ผมลงผมใช้ตัวนี้ก็เลย เออ ตัวนี้อะไรกันเพราะว่ามั่นใจกว่า
อีกิจอัพตัน damage เท่าไหร่อะสั่ง
อืม damage หมื่นห้า หมื่นห้าเก้าสิบเค คืออะไร
ไอ้เออหมื่นห้าหมื่นห้าเองเออไม่ใช่จังวะ
นั่นน่ะมันไม่มี buff โมนาเนี่ย โมนากูมันเอาเข้ามาไม่ได้อะ
คือ damage ตั้งหมื่นเจ็ดแล้วรอบแรกกูไม่ผ่านเหรอเขายังไงวะ
ใช่เหรอ
อีกิจกู stat แซดอะ
โอ้ stat กูแค่ A เองเพื่อน เรียบร้อย ต่อไปอีกิตตัวสุดท้าย ตัวนี้โหดมากเลือดประมาณล้านห้า ก็ พออัพถึงขั้นที่เก้าหมดแล้ว ชาอินอัพถึงขั้นที่เก้าหมดแล้วก็อัพให้ตันเลย แล้วก็ขายตัวเงินทิ้งก็ได้เลยครับ เพราะว่ามันตันแค่สามสิบเวฟ ก็เอาเงินที่ขายพวกตัวปั๊มเงินมาอัพตัวละครแทน เฮ้ยได้ยินเสียง Roblox ตายแล้ว <laughs> รอบอสเดินมาครับชิว
เออเพิ่งเห็นว่าเขาปรับใหม่นะ damage คีเห็นขึ้นแบบโอเคแล้วอะปกติเห็น damage คีอย่างชายอินที่มันแบบ damage เก้าพันใช่ปะตัวเลขคีมันขึ้นมาเป็นสีเหลืองอะมันก็ขึ้นมาแค่เก้าพัน ก็เลยงงแบบติดคีจริงป่าวะ รอบนี้มันขึ้นแบบติดคีหมื่นขึ้นอย่างเงี้ยโอเค
ๆเปลี่ยนสีใช่ไหม มีสีมีสี
นี่เปลี่ยนสีเฉยๆแต่นี้ขึ้นเป็น damage จริงๆละแบบติดคีอย่างแปดพันก็หมื่นหกอย่างเงี้ย
จัดไป แล้วก็ รอบอสเดินมานะครับชิวๆ ระหว่างนี้ก็ กินข้าวอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยระหว่างรอบอสเดินมา
มีข้าวน้ำเหรอ
เออ ปีหนึ่งอะกว่าจะเดินถึง
อืม เปื่อยอะไรเงี้ย
มาแล้ว นี่บอสเลือดต้อง ล้านห้าเยอะมาก
ชนะแล้ว
ๆโอ้ยสุดยอดเพื่อน
ใช้ชาเฮอินคุ้มสุดเพราะว่ามันไม่โดน stun
ใช่ จริงๆน่าแบบน่าจะบอกแต่ตอนเริ่มคลิปเนาะแบบว่าเออใช้ตัวนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่เป็นไร
อูรีแล้วด้วย ตัวอะไรเนาะ
เรียบร้อย คือถ้าใครไม่ไหวก็รีบขายตัวมาวางข้างหลังต่อได้นะ แต่ว่าอันนี้ผม จีจีละ ตึมตึมตึม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปโซโล่ บอสซัดใช่ไหม ใน Anime Vanguard นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย